เดียวเดียวเดีว,ดวจะโดดเหรอพี่ไม่ต้องมาห้ามเลยออกไปเป่าเปล่าไม่ได้ห้ามแค่จะขอนาฬิกานะเดี๋ยวตายไปก็ไม่ได้ใช้แล้วอะ่ะขอหนะโอย <c oughs> โอ้โห,โห <coisas> สวยจังใครให้มาสุขสันต์วันเกิดนะคะ 에, 떼우, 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 떼우. 남 타우 떼지, 나, ขอ. โ,โ,หโ,หโหขัดซะเงาแวบเจ้ยแล้วตังกับมือถืออ่ะมีเบาทำบุญทำบุญโอ้โมีแค่นี้ที่เหลือไม่มีค่าเลย เฮ้ยใครอะ่ะเดี๋ยวผมรับเองสวัสดีครับพ่อมาถามว่าจะมารมับหนูหรือยังพ่อร้องให้ทำไมคะพ่อพ่อไม่ได้ร้องพ่อไออ่ะหนูรองพ่อกิข้าวอยู่นะ <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อรีบกลับไปนะครับ